จ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้นะคะแม่กบมาขายเงาะจ้ะ ขายเงาะโรงเรียนค่ะ เงาะโรงเรียนมีไซส์โลละ 35 3 โล 100 ไปเลยจ้า เนื้อแน่น พี่น้องจ้า เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ว่าเนื้อแน่น เนื้อแบบหวานฉ่ำส่ำใด กรอบร่อนนี่เลย แล้วสิกินให้เบิ่ง เนื้อหนามาก สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบกับแม่กบพาจ้วดจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่กบจะพามากินเงาะจ้ะ เงาะสดๆ จากสวนหลังบ้านจ้ะพี่น้อง ตะกร้าบักใหญ่จ้ะ เงาะปลอดสารจ้ะ เงาะสดๆ กรอบหวานร่อนมากจ้ะ แม่กบจะมาซิมให้เบิ่งนะจ้ะ ซิมประมาณตะกร้าหนึ่ง <laughs> ซิมตะกร้าหนึ่งจ้ะ สิเบิดบ่ นี่จ้ะ เนื้อหวานฉ่ำมาก มา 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 มากินซอยกัน นั่งนำกันหลายคนกินซอยกัน แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง
แซ่บอยู่ เงาะกัดลิ้น
คุณน่ะ เนื้อหนา เนื้อหนาขนาดจ้ะ เนื้อหนาหวานฉ่ำมาก
แพน
ทั้งหน่วยเขียวหน่วยแดง เก็บจากหลังบ้านเลยจ้ะ เก็บไปมาสดๆ เลยจ้ะ ช่วงหน้าเงาะนะจ๊ะเนาะ ช่วงหน้าเงาะมันดกดกจ้ะ อ่อนซ้อน ห่างหายไปโดนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นแม่ค้าขายเงาะจ้ะ เบิ่งกระเป๋า <laughs> เป็นแม่ค้าขายเงาะก็เลยห่างหายจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปอันมาให้พี่น้องเบิ่งพอปานใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็สิพยายามหาเวลานะคะ เฮ็ดคลิปออกมาให้ได้รับชมกันนะคะ ขอโทษแฟนคลับหลายๆ จ้ะ เป็นแม่ค้าขายเงาะ วันนี้ก็เลยจะมากินเงาะจ้า ทำไปแล้วมีดมันเนาะ แม่ลูกอ่อนกินซอยแน่ เบิ่งเบิ่ง แกให้แม่ลูกอ่อน พี่น้องหน่วยนี่แหม หวานฉ่ำมาก อ่ะ กินช่วยหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งดูแซ่บบ่คุณน่ะ หลานน้อยหลานน้อย คุณน่ะหน่วยบักใหญ่ <laughs> แซ่บหลายจนน้ำลายไหลบ่ลูก
มาเสร็จ
กินต่อจ้ะ กินไปขายไปขายไปกินไปจ้ะพี่น้อง น้ำหนักขึ้น5 โล <laughs> แซ่บหลายเบาหวานสิถามหา
เบาหวาน
เบาหวานสิถามหาแซ่บหลาย
น้ามันนั่งกินมังเงาะบ่ต้องไปไกล
แกะให้น้องอีกแกะเนื้อ
อือหือ
นี่ให้น้องไปจังซั่น ในมันสิกระดึก
แม่แกะให้มันกิน
มาเลยมาเลย
มาเร็วมาเร็ว